ทำไมถึงเลือกใช้ล้อคิงกุ
เบาแข็ง
เบาและแข็งแล้วมันให้ประโยชน์อะไรยังไงบ้าง
มันก็ แรงต้านแรงล้อแรงกำลังเครื่องไงนึกออกว่าไม่หนักเครื่องยนต์
ครับ ไม่เป็นภาระเครื่องยนต์
ไม่เป็นภาระเครื่องยนต์ประมาณนั้น
เวลาเป็นไงบ้างพอใส่แล้ว
ก็ดีนะดีขึ้นนะเพราะอย่าลืมว่าล้อเนี่ยมันต้องเบาล้อเนี่ยมันเป็นประมาณว่ามันอยู่กับเครื่องยนต์ที่จะต้องขับดึงโดยตรงอ่ะ
มันเป็นวัตถุเคลื่อนไหว
ใช่
ถ้าใส่ล้อเบานอกจากจะทำให้อัตราเร่งดีแล้ว
ได้
ยังมีอะไรอีก
เร่งดี
เร่งดีแล้ว
เวลาดีด้วย
เวลาดีลงมาเยอะไหมครับ
<laughs> ก็ ลงมา มันก็แล้วแต่นะแต่ลงแน่ดีนะ
ลงแน่รอยต่อเกียร์เป็นไงบ้างครับ
รับดีตอบสนอง
รอยต่อเกียร์ชิดขึ้น
ใช่ใช่เพราะมันเบาหนึ่งมันเบาห้องเครื่องยนต์
ครับ อะไหล่รถแข่งเนี่ยพยายามเบาที่สุด
ใช่เหมือนมอเตอร์ GP เห็นไหมนั่นน่ะน้ำหนักแค่150โลนะพันซีซีกันที่เราเห็นนั่นน่ะคือว่าวัสดุนึกออกไหม
แล้วทำให้รอบเครื่องเพิ่มไหม
เพิ่มขึ้นนะเพราะมันเบาอ่ะเอาง่ายๆเบากับหนักมันก็ผิดกันแล้วเฮียนึกออกไหม
แล้วอย่างบางคนเขาบอกว่าเอ้ยล้อเบาไม่เกี่ยวเพราะเดี๋ยวนี้รถแข่งมันชั่งน้ำหนักแล้ว
ไม่บางจริงชั่งน้ำหนักเหมือนการถ่วงรถเนี่ย เราไม่ใช่ว่าถ่วง10โลเอาเหล็กก้อนหนึ่ง10โลมาวางรถนี้ไม่ถูกต้องนะมันเป็นจริงมันต้องกระจายน้ำหนัก
อ่า อ่าอ่า
อันนี้2ขีด3ขีด3ขีด2ขีดนึกออกไหม
อ่าอ่า
มันก็เลยก็เหมือนคนเราอ่ะถ้าสมมุติว่าใส่10 บาทข้างเดียวเนี่ย
อืมอืม
อ้าวซอ2 บาทแขน2 บาทกำไรแต่ว่ารวมกันมันก็10 บาทประมาณนั้น
ถ้างั้นนึกภาพง่ายๆเอาของน้ำหนัก10 กิโลไปถ่วงที่ล้ออย่างเดียว
ใช่ ใช่
ก็แพ้เลย
ใช่ประมาณนั้นแน่นอนผมการันตีมันต้องกระจาย
ฉะนั้น ใช่แล้วในส่วนของล้อเนี่ยไม่ควรจะไปถ่วงเลยต้องเบาที่สุด
ของนี้ต้อง ใช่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 เพราะมันต้อง balance กับเครื่องยนต์ใช่ไหมเครื่องยนต์ตัวฉุดเออ
ใช่ เครื่องยนต์ม้าปล่อยลงพื้น
ใช่ใช่
เต็มที่
KINGU.